สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนในเวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ดิฉันภูมิใจนำเสนอนะคะ เพราะว่าคนเราทุกคนอยู่ในสังคมไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันการที่เราจะเติบโตขึ้นก้าวออกไปสู่โลกกว้าง เริ่มจากการมีมิตรภาพ มีคนรู้จัก คนชื่นชม คนยอมรับนับถือ แล้วก็การก้าวเข้าไปสู่จุดมุ่งหมายที่ใหญ่ขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น เราต้องมีเป้าหมายค่ะ แล้วเราก็ต้องมีพลัง เติมพลังให้ตัวเองตลอดเวลา เติมความรู้และความมั่นใจให้ตัวเองตลอดเวลาด้วยนะคะ รายการของเราได้รับเกียรติจากวิทยากรที่หลากหลาย และแต่ละท่านก็มาแนะนำเคล็ดลับเทคนิคการพัฒนาตนเองในหลากหลายรูปแบบ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะ ก็คือเภสัชกรคงเกียรติ ฉัตรหิรัญทรัพย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันฝึกอบรม Beyond Training โค้ชบีหรือว่าอาจารย์บีนะคะ เป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียงในแวดวงการพัฒนาตนเองอีกคนหนึ่ง ซึ่งก้าวขึ้นมาตอนนี้ก็รับเชิญไปสอนทั้งในองค์กรเอกชนต่างๆมากมาย แล้วก็มีการเปิดหลักสูตรฝึกอบรมเป็นของตัวเองอย่างอิสระด้วยเนี่ยนะคะ วันนี้เขาจะมาแบ่งปันทั้งเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็เคล็ดลับการพิชิตตัวเอง พิชิตเป้าหมายให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์บ
สวัสดีคีรับพี่สายสวรรค์ครับ
ค่ะ โอ้โห อ่านประวัติอาจารย์บีแล้วเนี่ย จบการศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
สมัยเรียนก็เป็นเด็กเรียนนะ เป็นนักศึกษาทุนพระราชทานในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ครับ
พอจบมาก็มีงานสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
เป็นทั้งพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นวิทยากรอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่า มาเป็นวิทยากรฝึกอบรมแบบเต็มตัวเปิดสถาบันตัวเองเลยได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ ครับ ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทีแรกผมเองเนี่ยไม่ได้มีความคิดเลยนะฮะว่าชีวิตจะทุกวันนี้จะมายืนพูดหน้าเวที หรือแม้กระทั่งพูดในหน้ารายการทีวีแบบนี้ เพราะสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้อายมากหรือ
ขี้อายเหรอเนี่ยเหรอคะ
ขี้อายมากฮะคือถ้าผมเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยแล้วบอกว่าคือผมในอดีตถ้านั่ง time machine แล้วมาเห็นตัวเองพูดกับพี่สายสวรรค์ในวันนี้นะครับหรือไปยืนพูดบนเวทีมีคนพันคนเนี่ยคงก็ต้องเป็นลมหรือต้องช็อกไปแล้วแน่นอน เพราะสมัยก่อนเป็นเด็กที่ขี้อายนะฮะคือ
ค่ะ เด็กเรียน
เด็กเรียนด้วย คือถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเด็กเหลาซิก
เหล่าซิก
คือก็เหลาซิกก็คือจะเป็นคนจีนก็คือว่าเป็นคนที่เด็กเรียบร้อย
คือ
พูดน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ
เหมือนเด็กเนิร์ดที่เขาพูดพูดกันอย่างนี้ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะเสร็จแล้วก็ผมว่าเราเจอสิ่งที่รักด้วยความบังเอิญมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับพอผมเรียนจบที่คณะเภสัชมหาวิทยาลัยรังสิตใช่ไหมครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าทำงานที่บริษัทยายักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง
ก็ดูตามตรงตามที่เรียนมา
ครับ ครับก็จบเภสัชที่บ้านทำธุรกิจร้านขายยา แล้วก็ทำงานบริษัทยา คือเภสัชกรทำอะไรก็ได้ที่มันลงท้ายด้วยยานะฮะผมก็คิดแค่นั้นนะฮะทีแรกก็เป็นผมว่าก็ผมก็คงจะเหมือนกับคนทั่วๆไปไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดหรืออัจฉริยะอะไรมากมาย
โอ้โห ค่ะ
เรามีความคิดว่าเราเป็นเภสัชก็ทำทุกอย่างที่ลงท้ายด้วยยา
อืม
นะครับแล้วก็เขาทำงานที่บริษัทยา แล้วก็ด้วยความเชื่อว่าเดี๋ยวทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปสักสามปีห้าปี ได้เงินมาก้อนหนึ่งอาจจะไปเรียนต่อโท เอ็ม บี เอ แล้วสุดท้ายก็มาจบลงที่มาดูแลร้านขายยาของบ้านเรา
อ๋อ
สมัยก่อนก็เริ่มต้นก็คิดแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรที่เลิศเลอเลิศเลอมากนัก ก็คิดได้แค่นั้น
ซึ่งคนปกติส่วนใหญ่ถ้ามีพื้นฐานแบบนี้ต้นทุนมาแบบนี้ก็คิดแบบนี้แหละ
นะครับ ใช่ฮะผมว่าก็คงคิดแบบนี้
อืมอืมอืม
ประมาณเดียวกัน แล้วก็ผมว่ามันเป็นจังหวะชีวิตมั้งครับ
อืม
ผมทำงานเป็นฝ่ายขายหรือแผนกขายทำไปทำมาแล้วอยู่ดีมีวันหนึ่งบริษัทก็บอกว่ามีตำแหน่งเปิดใหม่ที่ชื่อว่า sales trainer หรืออาจารย์สอนนักขายนะฮะแทนที่เราจะต้องไปเจอลูกค้าหรือคุณหมออะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าผมทำด้านธุรกิจยาลูกค้าหรือว่าคนที่ผมต้องไปดูแลก็คือเป็นคุณหมอ เปลี่ยนกลายเป็นว่าที่เรามาเจอลูกค้าที่เป็นคุณหมอก็คือไปดูแลหรือไป coaching หรือไปให้ความรู้ทักษะเทคนิควิธีการกับนักขายรายอื่นๆ เพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถมีวิธีการในการนำเสนอที่ดีขึ้นมีวิธีการสื่อืสารที่ชัดเจนขึ้น
อืม อ ม ค่ะ
นะครับเพื่อเพิ่มยอดขายรายได้และความสำเร็จให้กับพวกเขา
ค่ะ
ผมบอกว่าแรกๆผมก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหฉันจะต้องการเป็นเทรนเนอร์
ค่ะ
แต่อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆอยากจะพิสูจน์ตัวเองตอนนั้นก็เป็นความภูมิใจตัวเองเล็กๆนะฮะว่า
อืม อืม
แหมถ้าเรา สองสาม ปีแล้วได้เลื่อนตำแหน่งอะ fast promote มันดูดีมันดูแบบแหมมันดูโก้นะอะไรประมาณนั้นท้าทายใช่ครับ
อื มๆ ท้าทายแล้วก็ท้าทายแล้วก็เติบโตเร็วขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าจะไปไวกว่าคนในวัยเดียวกันซึ่งเริ่มงานในเวลาเท่ากัน
ใช่ ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยมากกว่าเรื่องของรายได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเงินไม่อยากได้นะฮะเงินก็รายได้ก็อยากได้เพราะเราอยากจะสร้างตัวด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าการพิสูจน์ตัวเองความท้าทายนั้นเป็นเป็นไฟให้เรามากๆเลย
อืมๆๆ ค่ะ
แล้วเราก็ลองแคนดิเดตแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
manager ในบริษัทให้ผมเนี่ยขึ้นมาเป็น sales trainer หรืออาจารย์สอนนักขายในวัยอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี
สุดยอดมากๆเลยอาจารย์บีแล้วอยู่ดีๆเป็นเภสัช
อันนั้นเป็นจุดกำเนิด ครับ
มีงานที่ท้าทายเข้ามา
ครับ
ตะครุบมันไว้ด้วยความที่เราอยากจะโตเร็ว เอ่อ แบบที่คุณบัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ย
ครับ
บอกว่าทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานที่เราจะพุ่งเข้าไปแบบสู่เป้าหมายอะไร
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้สำเร็จได้แบบนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์บีอยู่ดีๆก็พุ่งเข้าไปเลย หรือมันต้องทำการบ้านไหม จากการเปลี่ยนงานด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทักษะมันแตกต่างจากเดิมเนี่ย
ครับผม
เราต้องฝึกฝนยังไง
ผมบอกได้เลยว่าผมเคยเป็นพนักงานบริษัท หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า employee มาก่อน สิ่งที่ทำให้ผมสำเร็จเร็วในการที่ผมเป็น employee เพราะผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนที่ดูในรายการนี้อาจจะเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะครับ ผมว่าเคล็ดลับของมันคือว่าหลายคนตอนที่ผมเลื่อนตำแหน่งแล้วหลายคนก็จะบอกแหมอาจารย์เบียร์โชคดีจังเลยโอ้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปเอาใจหัวหน้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งเร็วผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
เล่นเส้นเปล่า เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
จริงๆเพราะว่าผมมีวิธีคิดบางอย่างที่ทำให้ผมสำเร็จเร็ว
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับตอนหลังเพิ่งมาอ่านหนังสือแล้วเจอแล้วรู้ว่าอ๋อเพราะแบบนี้เพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ ให้ก่อนที่เราจะได้รับ
อืม
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้สนใจว่าเงินเดือนจะได้เท่าไหร่
อืม
แต่ผมสนใจว่าทำยังไงที่ผมจะสามารถทุกวันในทุกๆวันที่ผมทำงานเนี่ยผมจะเก่งขึ้นผมจะดีขึ้นผมจะเฉียบคมมากขึ้นผมจะโน้มน้าวได้ดีขึ้นผมจะสื่อสารได้ชัดเจนขึ้นผมโฟกัสว่าทำไงให้ตัวผมเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาแล้วก็ประกอบกับว่าตำแหน่งที่ผมได้รับเนี่ยก็คือ sales trainer
อืม
ผมรู้อยู่แล้วว่าการที่เป็น sales trainer เนี่ยแน่นอนทักษะการสื่อสารทักษะการ present นำเสนอเนี่ยจะต้องดี
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมฝึกตัวเองตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้รับตำแหน่ง
อ๋อ
เตรียมตัวไว้ก่อนสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมก็คือว่าวันนี้ให้คุณจำไว้เลยครับว่าโอกาสจะเป็นของคนที่พร้อมเสมอฉะนั้นถ้าคุณคือวันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันคือ
อืม ค่ะ
คุณเตรียมตัวของคุณให้พร้อม
ค่ะ
คือคือเพราะว่าผมไปฝึกอบรมมาบางที่ก็จะมีความคิดว่าแหมก็เงินเดือนแค่นี้จะอะไรมากมายนักหนาบางคนรู้สึกว่าการที่ทำงานได้น้อยกว่าแอบอู้ได้อะรู้สึกโหวันนี้ฉันกำไรบริษัทละซึ่งผมบอกว่าไม่ใช่คุณต้องเปลี่ยนความคิดว่าเงินเดือนคือของแถม
ค่ะ
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือ ความรู้และประสบการณ์ในตัวคุณขอให้คุณมีความรู้ประสบการณ์นะครับคุณไปอยู่ที่ไหนคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จผมมีความคิดแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะอาจารย์บี
ครับ
หลายๆคนที่ที่ที่แบ่งปัน แล้วก็หลายๆคนที่เราเห็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงก็คือแบบนี้ค่ะ คนที่เตรียมความพร้อมตลอดเวลา คนที่พัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดหย่อน และเมื่อมีโอกาสมาคนที่พร้อมจะคว้าไว้ได้ก่อนเสมอนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จด้วยวิธีคิดที่ถูกต้องแบบนี้ ตั้งแต่ในวัย ยี่สิบห้า เขาก้าวสู่บันไดขั้นแรกในการที่เปลี่ยนงานแล้วก็สร้างคุณค่าให้ตัวเอง แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองนั้นรักอะไร ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อถึงเรื่องนี้ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ เรามาเรียนรู้จากความสำเร็จด้วยวิธีคิดที่ถูกต้องของเภสัชกรคงเกียรติ ฉัตรหิรัญทรัพย์ ผู้ก่อตั้งสถาบันฝึกอบรม Beyond Training นะคะ พัฒนาตนพิชิตคนพุ่งเป้าเข้าไปหาความสำเร็จแล้วก็คว้ามัน นี่คือเอ่อช่วงแรกที่ผ่านมานี่แค่แค่ขั้นตอนแรกเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับผม
ที่ก้าวข้ามงานด้วยความท้าทายตัวเอง
ครับ
ท้าทายความสามารถ แล้วปรากฏว่ามาเจอของที่รัก
ครับ
ค้นพบยังไงคะว่ามันใช่แล้ว เรารักมันจริงๆ จนถึงขั้นต้องออกจากงานประจำ
ครับ ก็คือต้องพอแรก ๆ ก็อย่างที่บอกไปคือว่าเป้าหมายผมเนี่ยผมอยากจะเป็น Sales Manager ก็คือเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเหมือนคุณพ่อ
อืม
เพราะมีเขาเป็นไอดอลมีเขาเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
แต่พอมาเป็น sales trainer มาเป็นอาจารย์สอนนักขายปุ๊บ เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเอ้ยเรารักมันอะทุกครั้งที่ผมได้ยืนอยู่บนเวที ทุกครั้งที่ผมได้สอน ทุกครั้งได้ถ่ายทอดได้พูด แรก ๆ ไม่ได้ทำได้ดีนะฮะพี่
ค่ะ
แรก ๆ ไม่ได้ทำได้ดีก็มีพูดผิดพูดเถือก
อา <laughs> อา
พูดแล้วก็น่าเบื่อ พูดแล้วก็เพราะเราเป็นนักวิชาการมุกแป๊กบ้าง
มุกแป๊กบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็เป็นพูดแบบพูดแบบ monotone น่าเบื่อ
อา แข็ง ๆ
คือความสามารถของผมในช่วงแรกคือพูดแล้วคนหลับไปได้ครึ่งห้อง
อืม อืม
ประมาณนั้น แต่เราพอเราพอเราทำปุ๊บแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำแล้วเราสนุกกับมัน
อืม
เราเริ่มรักมัน แล้วเราก็เริ่มพัฒนาเราเราอยู่กับมันได้มากกว่าวันละแปดชั่วโมงอ่ะคือจนถึงจุดหนึ่งคือรู้สึกว่าเฮ้ยทำฟรีเรายังอยากทำเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อา
นะฮะแล้วประมาณนั้นเราก็เออพอทำแล้วก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ผมว่ามันใช่รู้สึกว่ามันใช่งานที่เรารักคือพัฒนาการเราเร็วมาก
อืม
เออเราเราเริ่มจากคนที่ present ได้ธรรมดา ก็เริ่มจะนำเสนอได้ดีขึ้น สอนได้ดีขึ้นเริ่มมีคนมาชม
ค่ะ อืม
เริ่มมีคนชอบใจ เริ่มมีคนอยากให้เราสอนเราก็เริ่มยิ่งได้ใจ ตอนนั้นบ้ายอด้วยเราก็โอ้โหยิ่งคึกอะไรยิ่งเตรียมตัวพอทำมารู้ตัวเองว่าชอบแล้ว
อา อ๋อยิ่งคึกใหญ่เลย ค่ะ อืม
ชอบแล้วเรารู้แล้วเราชอบการสอน แล้วเราก็รู้สึกว่าก็มีเหตุการณ์หนึ่งมันเป็นเหตุการณ์แรงบันดาลใจของผม บริษัทผมเนี่ยก็มีเชิญวิทยากรท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันมาสอนในบริษัทผม แล้วตอนนั้นผมก็เป็นเทรนเนอร์แล้วผมก็เป็น employee กินเงินเดือนอยู่นะครับแล้วผมก็อยากจะรู้มากเลยวิทยากรรับเชิญเนี่ยที่ถูกเชิญมาสอนในบริษัทผมเนี่ยท่านสอนดีมากท่านเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มาสอนเนี่ยสอนสองวันเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งเนี่ยผมก็อยากรู้เลยว่าค่าตัวท่านเท่าไหร่
อืม ๆ
ผมก็ถามพยายามจะถาม เอช อาร์ หรือว่า Human Resource บริษัทผมว่าค่าตัวเท่าไหร่บอกหน่อยเขาก็แบบอย่าไปรู้เลยมันเสียมารยาทมัน
อา บอกไม่ได้หรอกอาๆ
บอกมารยาทแต่ผมคิดในใจแหมมันอยู่กันสองคนบอกหน่อยนะกระเซ้าไปกระเซ้ามาจนผมรู้ว่าค่าตัวท่านเนี่ยบรรยายสองวันเนี่ยเกือบหกหลักเอาประมาณนี้เกือบหกหลักผมรู้สึกว่าตอนนั้นโลกผมมันโอ้มันว้าว
อืม ค่ะ อ๋อ
ทำงานแค่สองวันน่ะแต่ได้รายได้มากกว่าเราซะด้วยซ้ำที่เราทำงานทั้งเดือนน่ะผมก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่าฉันจะต้องเป็นวิทยากรอาชีพให้ได้เออแต่ผมรู้ว่าการเป็นวิทยากรอาชีพระดับท่านเนี่ยไม่หมูนะ
เออ เออ ค่ะ ไม่หมู
ไม่หมูนะผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาผมต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกมากมายแต่ผมก็ปักธงแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเป็น
อืม
หลังจากนั้นผมก็เคี่ยวตัวเองอยู่ในบริษัทเนี่ยอีก สองสาม ปี จนอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยผมก็ตัดสินใจออกมาเป็นวิทยากรอาชีพ
สาม ปี
ครับผม
หลังจากที่เปลี่ยนสายงานแต่ยังคงอยู่ในองค์กรเดิม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีฝันแล้วล่ะแต่ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
โดยใช้ฐานจากงานที่เราทำอยู่ในองค์กรนี่แหละเป็นตัวฝึกปรือ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จนปีกกล้าขาแข็ง สามปีเท่านั้นเร็วมากนะ
ใช่ ผมผมถึงบอกไงครับว่าผมถึงบอกว่าเอ่อ
เร็วมากนะอาจารย์บี อะไรที่รักนี่มันมาเร็วมาก
ใช่ แล้วผมบอกว่าเวลาตอนสามปีเนี่ยมันพัฒนาการได้เร็ว เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่คิดเล็กคิดน้อย
อืมแล้วทำทุกวัน
ผมไม่ได้สนใจ ทำ
พัฒนาทุกวัน
ใช่ คือผมคิดว่ามันคือไม่ได้คิดว่ามันมาทำงานแล้วฉันต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ทำถ้าได้เงินเดือนน้อย
เออ
ฉันจะได้ทำทำอู้อู้
อา
ไม่ผมทำเต็มที่ ผมคิดยังไงรู้ไหมครับพี่สายสวรรค์
ยังไงคะ
ผมคิดว่าเรานี่มันโคตรโชคดีเลยนะ
เออ ๆ ๆ
มีทุกเดือนนะตอนคิดนะคือมีหนูทดลองมาให้เราสิบตัว ยี่สิบ ตัวมาให้เราลองสอน เพราะแรกเราสอนไม่ดีจริงๆนะฮะสอนไม่ดี มีหนูทดลองมาให้เราลองสอน แล้วสิ้นเดือนให้เงินเราด้วย
อา
ซึ่งผมว่าโอ้โหมันโชคดีมาก
นี่คือมองแง่บวกมาก
ฉะนั้น
ๆอืม
เออผมรู้สึกดีนะ แล้วก็แบบว่าพี่ๆบางคนที่อยู่ในที่เขาอาจจะคนทำงานทั่วไปแหละบางทีก็แบบแหมก็อยากจะพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง พอผมก็อาสาเลยว่าเอาประกอบทำแทนทุกคนแบบโหยินดีเลยรักผมเอาไปเลยเอาไปเลยเอางานไปเลย
ทำแทน เอาไปเลย เอาไปเลย
ผมก็รู้สึกแบบว่าโอ้ดีเลยที่เราจะได้โอกาสลอง
<laughs> ค่ะ
ผมอยากจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงาน แล้วหัวหน้าคุณเจ้านายคุณหรือเพื่อนร่วมงานคุณเขามอบหมายโอกาสอะไรบางอย่าง คุณอย่าคิดว่านั่นคืออุปสรรคนั่นคือภาระอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทำไมไม่ให้คนนี้ทำล่ะทำไมไม่ให้คนนู้นทำล่ะ
อืม อืม อืม
โหถ้ามาถึงคุณปุ๊บ yes
ทำเลย
เป็นโอกาสที่คุณได้ลอง
ค่ะ
แล้วมันทำให้พอผมผมออกจากการเป็นพนักงานบริษัทครับผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์ผมก็เป็นวิทยากรที่เอาตัวรอดได้
อืม
ไม่ไส้แห้ง เพราะว่าเรามีฝีไม้ลายมือแล้วอะ
ค่ะ
คือเราใช้คำว่าเราเราดึงศักยภาพอะตั้งแต่ตอนที่เป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมว่านี่เป็นจุดสำคัญ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วจะประสบความสำเร็จ มันจะมีแบบแหมบางคนก็ความสามารถมีแหละแต่ไม่มีงาน
ใช่
แต่ว่าพอคุณได้ฝึกตัวเองจากการอยู่ในบริษัทเต็มที่เนี่ยคุณไปอยู่ที่ไหนคุณก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเท่าที่ฟังอาจารย์บี คือทั้งประสบการณ์สุกงอม พัฒนาการในการสอนทักษะที่จากแรกๆไม่เอาไหนตัวเองก็ยอมรับ
ครับ
แล้วก็สนุกกับมันค้นคว้าไปเรื่อยๆ ทำซ้ำทำซ้ำจนทักษะนั้นนะเพิ่มพูน
ครับ
เรียกว่าแข็งแกร่งมาก
ครับ
ดังนั้นประสบการณ์ ทักษะการสอน และที่พี่หนิงเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีคิด
อืม
วิธีคิดแบบนี้เป็นส่วนช่วยที่ทำให้คนบางคนแตกต่างจากคนอื่น
ครับ ครับ
ในวันและเวลาเดียวกัน เพราะว่าเหมือนน้ำครึ่งแก้ว
ครับ
สมมุติว่าคนเห็นว่ามันแค่ครึ่งแก้ว หรือตั้งครึ่งแก้ว
ครับ
แต่อาจารย์บีจะเป็นกลุ่มคนที่มองน้ำครึ่งแก้วแล้วบอกโอ้โหมันตั้งครึ่งแก้ว
ครับ
นี่คือวิธีคิดที่หลายคนถ้าคิดแบบนี้ได้จะมีความสุขกับทุกๆงาน
ครับ
แล้วก็จะค้นพบในอีกด้านหนึ่งของเหรียญเสมอ แล้วก็มันจะทำให้ทุกท่านนั้นมีพลังในการที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์บีถึงตรงนี้เนี่ยอยากจะขอสักข้อหนึ่ง
ครับ
วันที่เดินออกมาจากบริษัท อะไรที่ตั้งไว้เป็นปรัชญาชีวิต หรือว่าตั้งไว้เป็นแนวคิด หรือว่าตั้งธงเอาไว้ว่าชีวิตนี้เราออกไปแล้วเราจะเป็นยังไง ตั้งไว้ยังไง ในวันในอายุยี่สิบแปด
โอ้ ครับ คืออันแรกปักธงตั้งแต่ตอนทำงานแล้วครับ อันนี้เป็นเป้าที่ปักธงคือว่าจะต้องไม่รบกวนที่บ้าน จะต้องยืนด้วยขาตัวเองได้ จะต้องเลี้ยงตัวเองได้ อันนี้คือปักธง
อืม
จริง ๆ พอแรก ๆ ปักธงแค่นั้น ไม่รบกวนที่บ้าน
อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จการเงินบางคนบอกว่าทำไมต้องต้องมุ่งมั่นขนาดนั้น
อืม
ผมบอกว่าเฮ้ยผมปักธงว่าผมจะไม่ขอเงินที่บ้าน ผมอยากจะเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน แล้วพอเรามีรายได้มากระดับหนึ่ง เราค่อยทำให้ที่บ้านเราเนี่ยมีกินมีใช้มากขึ้น
ค่ะ
ผมอยากจะช่วยยกระดับที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานเบาลง ให้ครอบครัวเราแบบว่าโอเคขึ้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ผมเกิดอยู่ในชนชั้นกลาง ไม่ได้จนขนาดลำบากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้รวยขนาดว่าอยากได้อะไรก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าคือจนเงินไม่เท่ากับจนความสามารถ
อืม
ถ้าเรามีความสามารถผมเชื่อว่ามันมันยกระดับชีวิตได้ ฉะนั้นผมปักธงว่าจะต้องต้องทำสิ่งนี้ให้ได้
ค่ะ
ครับ
สุดยอดมาก ๆ เลย แล้วถึงวันนี้เนี่ยถึงขั้นไหนแล้ว ไอ้สิ่งที่เราปักธง
ครับ
อ่า เริ่มจากไม่พึ่งพาคนอื่น ๆยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองสองก็คือให้คนอื่นสุขสบายแล้ว
ครับ ครับ ครับ
บางคนบอกว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นมหาเศรษฐี บางคนตั้งเป้าจะมีร้อยล้านตอนอายุ สามสิบ บางคนจะมีพันล้านตอนอายุ สามสิบห้า
ครับ
อาจารย์วีจะไปไหนต่อ
ครับ มีคนก็มาถามผมตอนนี้ถึงทุกวันนี้ถามว่าผมถึงตรงไหนแล้ว ผมบอกได้เลยว่าเกินความฝันเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า
อืม ๆๆอืม
Beyond Training นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมาเกินฝัน ผมเริ่มจากแรก ๆ มีคนเข้าร่วมสัมมนารอบละ ห้าสิบ คน
ค่ะ
ห้าสิบ คนนี้บอกว่าต้อง พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ ชวนเพื่อนชวนอะไรบอกว่า
อย่างหนัก
โอ้โห มันดีจริง ๆ นะ เราสอนดีจริง ๆนะเราแบบโฆษณาชวนเชื่อ
เออ ๆ ๆ
ลากกันเข้ามานั่งสัมมนา กว่าจะมาได้นี่ลำบากมาก แต่ทุกวันนี้ผมเคยทำสัมมนาเนี่ยตั้งแต่ ห้าสิบ คนก็เติบโตเป็นร้อยคน เติบโตเป็น
อืม
สองร้อย คน
ว้าว
นะครับ แล้วก็มีบางครั้งก็มีจัดจัดเขาเรียกว่า Big Event หรือว่าจัดสัมมนาใหญ่นะครับ
อืม
ก็มีสัมมนาที่ผ่านไปที่ชื่อว่างานไม่ประจำทำเงินจากการสอน ผมอยากให้คนไทยได้เรียนรู้ถึงทักษะการถ่ายทอด
ค่ะ
โดยเฉพาะการถ่ายทอดบนเวที
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็มีคนคนไทยนะฮะมาสนใจมาร่วมฟังสัมมนาเนี่ยหกร้อยกว่าคน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า มกราที่ผ่านมา ผมก็จัดสัมมนาที่ชื่อว่า The New Rich คนรวยยุคใหม่
อืม
นะครับ ก็คือมีอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีที่เป็นอาจารย์ของผม แล้วก็มีคุณบอยวิสุทธิ์แสงอรุณเลิศนะครับมาเป็นแขกรับเชิญในงานด้วย
ค่ะ
แล้วก็จัด Big Event นั้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ มีคนร่วมสัมมนาเรา พันหกร้อย คน
ว้าว
นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้ามาถึงวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเกินความฝันเกินฝันมากๆนะครับ
เกินฝันแล้ว ค่ะ แต่ไม่คิดถึงตัวเลข ไม่ได้ตั้งเป้าในเชิงตัวเลข
คือมีคน
เหมือนบางคนเขาตั้งเป้าเป็นตัวเลข
ครับ
เขาก็บอกว่ามันก็เป็น ก็เป็นแรง แรงขับอย่างหนึ่งอืม
ครับตัวหนึ่ง ครับ คือผมสำหรับผมผมก็บอกว่ามีคนก็มาถามผมว่าจะเอาบริษัท Beyond Training เข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า
อืม
สำหรับผมผมก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้น แต่ถามว่าอนาคตอาจจะไหมก็อาจจะ แต่ประเด็นสำคัญสำหรับผมผมมองว่าเงินเนี่ยมันเป็นของแถม วันนี้ถ้าเราได้ทำสิ่งที่เรารักทำสิ่งที่เราสนุกแล้วเราคิดว่างานที่เราทำมันให้ประโยชน์กับคน ช่วยให้คนเขาดีขึ้น ช่วยให้คนเขามั่งคั่งขึ้น ช่วยให้คนมีความสุขขึ้น ช่วยให้คนมีสุขภาพดีขึ้น นั่น นั่นก็คุ้มค่าแล้วอะเงินมันตามมาเองอะซึ่งเงินมันตามเอง
สุดยอดแล้ว
ผมเคยเป็นคนที่คิดแต่เรื่องเงินนะฮะ
อืม
คิดว่าโอ้ยฉันทำฉันทำเท่าไหร่แล้วได้ได้ return เท่าไหร่คุ้มไม่คุ้มเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่าเราก็ทำแล้วมันก็แบบกักกักอะ แล้วกลายเป็นเงินมันไม่ค่อยตามมาเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะเราเอาเอาตัวเงินเป็นตัวตั้ง ตอนนี้ผมเอาความสนุกของการทำงานเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
เอาสิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปเป็นตัวตั้ง สิ่งที่ตามมาคือความคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
คือเขารู้สึกว่าเขาได้ทุกครั้งที่คนที่มาซื้อสินค้าของผม หรือว่าเข้ามาใช้บริการสัมมนาของผมเนี่ย คนจะออกไปเขาจะพูดเป็นประประโยคเดียวกันเสมอเลยว่าโหโคตรคุ้มเลย คุ้มมาก คุ้มมาก
อืมแค่นี้เราฟังแล้วมีความสุขมากแบบ
เพราะว่าไม่ว่า เฮ้ยเรามีความสุขเพราะว่า อืมอืม
เราเป็นคนให้ ให้ ให้ แล้วส่วนอื่น
ครับ
ๆ มันตามมาเอง
ครับ
อืม
คือผมมีแนวในการทำธุรกิจว่า ไม่ว่าผมจะชาร์จค่าตั๋วเท่าไหร่ หรือว่าชาร์จค่าราคาสินค้าเท่าไหร่ แต่ผมจะต้องมั่นใจว่าผมจะต้องมอบคุณค่าเนี่ยให้มากกว่าราคาที่เขาจ่ายมาให้เรา
อืม
นี่คือแนวทางในการทำธุรกิจของ Beyond Training
ค่ะ
นะครับ ประมาณนี้นี่คือนี่คือสิ่งที่
กี่ปีแล้วคะ Beyond Training นี่กี่ปีแล้ว?
จริง ๆ เราเปิดมาเพื่อประมาณปีกว่าเองครับ
อืม
คือว่าผมเนี่ยเอ่อเป็น employee มานาน เป็น freelance มาก็ตั้งหลายปี
ค่ะๆ
ผมเองก็เหมือนคนธรรมดานะครับ เวลาจะเปิดบริษัทหนึ่งบริษัทก็จะมีติดความคิดว่าทุนไม่มีไม่มี connection ไม่รู้จะเริ่มยังไงเราก็เออแล้วจะโอ้โหจดทะเบียน
<chuckles> เออ ๆ ทำการบ้านเยอะแยะไปหมด
จดจดทะเบียนบริษัทนี่ความรู้สึกมันจะต้องไป entrance อีกรอบหนึ่งคือมันยากแล้วมันรู้สึกเป็นไปไม่ได้ แต่บอกว่าผมก็ไปค้นเจอเคล็ดลับบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถสำเร็จแบบก้าวกระโดดได้เนี่ยจากสัมมนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าสิบ คนกลายเป็นพันคน
ค่ะ
จากคนที่เป็นผมใช้คำว่าเป็นวิทยากร no name นะครับไม่มีคนรู้จักเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เป็นเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งนะครับก็มีแฟนเพจตอนนี้ก็เกือบ
ค่ะ
ห้าหมื่น ไลค์ละ
ค่ะ
จากสัมมนาพันกว่าคน ผมก็เรียกว่ามันมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ผมก็ได้ค้นเจอในตัวเอง
อืม ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาขอเคล็ดลับจากอาจารย์บี ว่าสิ่งที่อาจารย์บีค้นเจอนะคะ ถ้าท่านยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเรียนรู้ตัวต่อตัว หรือว่าฟังสื่อที่เขาผลิตออกมาในการเผยแพร่ความรู้เหล่านี้ ขอช่วงหน้านะคะ บางข้ออาจารย์บีจะมาแบ่งปันในคืนนี้ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายที่อยู่ในมือของดิฉันก็เป็นผลงานบางส่วนของ Beyond Training โดยอาจารย์บีเนี่ยนะคะ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นผลงานแรกๆใช่ไหมคะ
ครับ
กับหลักสูตรที่ทำออกมาเป็นหนังสือเสียงชุดพิชิตใจใน สาม นาทีนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นล่าสุดหรือเปล่าคะอาจารย์บี
ครับผม
ล่าสุดก็คือ Professional Selling Skills นะคะ ขายได้มากกว่าที่คิดพิชิตใจลูกค้า
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาค้นพบจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง
ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายทอดออกมาเป็นหลักสูตรในการฝึกอบรมลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเรียนกันนะคะ ขณะที่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ติดตามทางสื่อที่ผลิตออกมาแบบนี้ แต่ขอเคล็ดลับหน่อยอาจารย์บี
ครับ
ถ้าเราจะพิชิตคนอื่น ซึ่งมันเป็นรากฐานในการพิชิตความสำเร็จในชีวิตทุกๆเรื่องเนี่ย
ครับ
มันมีหลักอะไรบ้าง ขอสัก สองสาม ข้อในคืนนี้หน่อยค่ะ
อืมได้เลยครับก็ผมบอกเลยว่าที่ผมมีวิธีที่ดีมีทัศนคติที่ดีอย่างที่พี่สายสวรรค์บอกผมบอกเลยว่ามันเกิดจากการที่ ผมได้ครูบาอาจารย์ที่ดี
อืม
ผมขออนุญาตยกเครดิตทั้งหมดที่ความรู้ของผมที่ได้มาเนี่ยให้กับครูบาอาจารย์ของผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นท่านที่ให้เครดิตเลยถ้าไม่มีท่านก็ผมคงไม่ได้พัฒนาการมาได้เร็วขนาดนี้ ก็คืออาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี
ค่ะ
นะครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน แล้วก็มีโอกาสได้บางช่วงบางตอน ก็คือของชีวิตเนี่ยได้ไปช่วยงานท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านก็ได้คำแนะนำดีๆหลายอย่าง จนทำให้ผมมีมี Beyond Training ถึงวันนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อยากจะกล่าวขอบคุณผ่านทางรายการด้วยนะครับ แล้วก็ท่านได้ความรู้มากมาย คือดรวรพัฒน์ผู้เจริญนะครับวิศวกรจากที่เกิดนาซานะครับ
ว้าว NASA
ก็ผมว่าผมโชคดีตรงที่ว่าผมได้ครูบาอาจารย์ที่ดี มันเลยทำให้เรามีวิธีคิดที่ดี ก็เลยย้อนกลับมาว่าถ้าวันนี้ท่านที่ชมรายการอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอะทำยังไงอะรู้ว่าต้องคิดบวกแต่คิดบวกไม่ได้ทำยังไง ผมคำแนะนำผมอันดับแรกคือ คุณเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมก่อน เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่คุณอ่านเพื่อนที่คุณคบนะครับสังคมที่คุณอยู่ กรุ๊ปไลน์ที่คุณเสพเพราะบางกรุ๊ปไลน์เนี่ยเข้าไปมีแต่เรื่องนินทากันว่าร้ายกันข่าวฆาตกรรมใจเย็นๆคุณเลือกกรุ๊ปไลน์ที่เขาคุยแต่เรื่องดีๆเรื่องพัฒนาตนเอง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดสำหรับการเรียกว่าสิ่งแวดล้อมก็คือ
ค่ะ
หาครูบาอาจารย์ที่ดี
อืม
นะครับหาครูบาอาจารย์ดีหาคนที่เป็นพี่เลี้ยงให้คุณเป็นโค้ชให้คุณที่เขาเป็นทั้งคนดีและคนเก่งนะครับก็ผมโชคดีดีกว่าที่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับประมาณนี้
จริงๆ เอ่อ โชคดีไม่พอนะอาจารย์บี เพราะว่าคนเราเนี่ย
ครับ
เมื่อศิษย์พร้อมอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็จะ
ใช่ใช่
อาจารย์ก็จะเกิดเมื่อเมื่อ
ใช่ครับ
เมื่อ เมื่อคนแสวงหาสิ่งที่อยากจะเสพอย่างถูกต้องเราก็จะค้นพบอาจารย์ด้วย
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่ามีอาจารย์ที่ดีอยู่
ครับ ครับ
และศิษย์แสวงหาความรู้ด้วย
ครับผมบอกเคล็ดลับให้บางคนก็บอกว่าโอ้อยากจะเอาคนดีคนเก่งแหมอาจารย์บีไปทำได้ไงอาจารย์บีโชคดีหรือเปล่าทำไมอยู่ดีอาจารย์บัณฑิตมาให้คำแนะนำทำไมอยู่ดีได้ไปเรียนรู้กับดรวรพัฒน์ผมบอกเลยว่าข้อแตกต่างของผมคือเวลาครูบาอาจารย์แนะนำอะไรมาเนี่ยผมลงมือทำแล้วผมเปลี่ยนเลยคือหลายเวลาครูบาอาจารย์แนะนำเขาจะแนะนำในสิ่งที่คุณจะต้องปรับสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนอันนี้คือไฮไลท์ของคุณเลยแต่คนส่วนใหญ่ก็แหมทำอย่างอื่นได้ไหมทำอันนี้แทนได้ไหมใช่
ฟังไปงั้นๆอ่า มีมีต่อรองตลอดเวลา
สิ่งเดียวที่ผมแตกต่างกับคนอื่นคือ
ไม่ต่อรอง
อาจารย์บอก ผมไม่ต่อรองแรกๆมีนะฮะแรกๆแบบส่วนใหญ่อาจารย์จะบอกในเรื่องที่มันขัดใจเราอะขัดใจเราจะผมภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าดัดสันดานเราอะท่านจะบอกอันนี้มาปุ๊บดูว่าคุณเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงท่านจะบอกต่อ
ไปต่อ
สอนต่อแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงท่านก็จะเอาอันที่สองมาให้ซึ่งดีน้อยกว่าแรก
อืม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 เคล็ดลับคืออันไหนที่อาจารย์ชี้เป้าแล้วบอกว่านี่ต้องเปลี่ยน
สมมติครั้งที่สามคุณยังไม่เปลี่ยนอีก เขาก็จะ ทำเลย
จงเปลี่ยนเลยตั้งแต่ข้อแรก
ใช่ครับ ใช่ครับผมบอกเลยว่านี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จเร็วแบบก้าวกระโดดคือเราใช้ประสบการณ์ของครูบาอาจารย์เราใช้ประสบการณ์ของคนสำเร็จเขามีมุมมองที่อยู่มุมสูงกว่าเราอ่ะเขาเห็นอยู่แล้วว่าอย่างคุณต้องทำอะไร
อืม
แต่คนส่วนใหญ่คือบางทีเจอครูบาอาจารย์เขาบอกคุณไม่เปลี่ยน
อืม
เขาก็ไปช่วยคนอื่นที่พร้อมกว่า
อื ม
ประมาณนั้น
สุดยอดมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ท่านผู้ชมก็คงจะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็โชคดีไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นแฟนรายการ Lightning Talk เพราะว่าอาจารย์ที่คุณอาจารย์บีกล่าวถึงเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้เกียรติกับทางรายการมาแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จเราทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณบัณฑิตอึ้งรังสี ดรวรพัฒน์ภู่เจริญ พี่บอยวิสูตรนะคะแล้วก็อีกหลาย
เออครับ
ๆ ท่านที่ค้นพบความสำเร็จในชีวิต รวมถึงอาจารย์บีในคืนนี้ด้วย เราก็ภาคภูมิใจมาก ๆ นะคะ ที่มาจุดประกาย Lightning กันนะคะ ทีนี้สมมติว่าดูรายการแล้วแล้วอยากจะไปไปคุยต่อกับอาจารย์บี
ครับผม ครับ ครับ
จะไปเข้าคอร์สฝึกอบรมเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย จะไปหาได้ยังไงคะ
ครับ ก็ถ้าอยากติดตามผลงานถ้าสมมติว่าท่านที่ชมรายการแล้วชอบวิธีคิดของผมนะครับก็สามารถติดตามวิธีคิดหรือผลงานของผมได้ทางแฟนเพจ Beyond Training นะครับ Beyond กับ Training ติดกันนะครับในนั้นก็จะมีพวกข้อความดีๆไอเดียดีๆที่ผมใช้ในการสร้างตัวเองขึ้นมาบางคำก็ได้มาจากครูบาอาจารย์นั่นแหละแล้วผมเอาคำครูบาอาจารย์ไปใช้ในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วตกผลึกแล้วก็กลั่นออกมาเป็นวิธีคิดใส่อยู่ในแฟนเพจ Beyond Training นะครับแต่สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะมาเรียนรู้กันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับผมก็จะมีสัมมนาตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำที่ชื่อว่า
ค่ะค่ะ
The Achiever นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือผู้พิชิตเป้าหมาย
อืม
ในสัมมนานี้ผมเลือกเนื้อหาที่ดีที่สุดจากประสบการณ์สองกลั่นมาอยู่ในราคาที่ถูกที่สุด
ค่ะ
แปลกไหมครับมันแปลกๆนะ
นั่นน่ะสิ
เอาเนื้อหาที่ดีที่สุดมาขายในราคาที่ถูกที่สุดเพราะผมมีความฝันอย่างหนึ่งว่าผมอยากจะทำสัมมนาดีๆให้กับคนไทย
อืม ค่ะ
ผมอยากจะทำให้สัมมนาดีๆเข้าถึงคนไทยได้ในวงกว้างผมก็ทำให้สัมมนาสองวันในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทซึ่งสัมมนาในโรงแรมนะฮะถูกมากๆนะครับ
ว้าว อืม ค่ะ
คือผมในในในสัมมนานี้สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดก็คือว่าผมจะถ่ายทอดว่าตัวผมเนี่ยจากผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งสามารถก้าวสำเร็จแบบก้าวกระโดดไม่ใช่สำเร็จแบบขึ้นบันไดนะสำเร็จแบบก้าวกระโดดเนี่ยซึ่งขนาดผมเองยังบอกรู้สึกว่ามันคือมหัศจรรย์ในชีวิตผมผมทำมาได้ยังไงแล้วผมจะถ่ายทอดผ่านห้าขั้นตอนที่ผมได้ค้นเจอมากับตัวเองมันไม่ใช่เกิดจากการที่เราไปอ่านตำราหรือไม่ใช่จากการที่เราไปเอาคำพูดคนอื่นมาสอนแต่ผมตั้งเป้าทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จจากคนคนหนึ่งมีสัมมนาระดับ หนึ่งพันหกร้อย คนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมัน Amazing มาก
แล้วก็รวบรวมองค์ความรู้ที่ตัวเองประสบความสำเร็จมาถ่ายทอด
ตกผลึกออกมาเป็นห้าขั้นตอนนี้ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเหมือนติวเตอร์เลยนะคะที่จะมาทำให้ทุกท่านนั้นได้เรียนทางลัด
ครับ ครับผม
นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีคิด อีกหนึ่งบุคคลที่เป็นแบบอย่างได้ในการที่คิดตั้งมั่น พุ่งเป้าไปสู่เป้าหมาย แล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ค้นพบสิ่งที่รัก แล้วก็ทำเต็มที่กับมัน เป็นผู้ให้ แล้วเรื่องอื่นจะตามมา รวมไปถึงตัวเงินรายได้ แล้วก็ความสุขในแง่อื่นๆนะคะ เขาพูดถึงงานที่เขาทำอย่างเต็มที่ในเวลานี้ด้วยความสุข ด้วยสายตาที่เป็นประกาย แค่นี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าคนที่ทำในสิ่งที่รักมักจะประสบความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่ง ส่วนที่เหลือก็คือโอกาสที่อาจารย์บีบอกแล้วนะคะ โอกาสบางทีผ่านเข้ามาในชีวิตแค่ครั้งเดียวหรือไม่กี่ครั้ง บางทีเคาะประตูครั้งเดียว ถ้าคนนั้นไม่พร้อมหรือไม่เปิดประตูรับโอกาสก็ผ่านไปนะคะ แต่ว่าอาจารย์บีเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ ทำทุกๆเคล็ดลับและแนวทางที่คนคนหนึ่งจะก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้ หวังว่าคืนนี้ก็คงจะสร้างความสุขแล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับท่านผู้ชม Lightning Talk ในคืนนี้นะคะ ขอบคุณจันบีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสมาแบ่งปันกันใหม่นะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้อาจารย์บีและดิฉันสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เข้านอนด้วยพลังใจกันเต็มเปี่ยม และพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมา พัฒนาตนเองให้เป็นคนใหม่อย่างน้อยก็ดีกว่าในวันนี้สักด้านหนึ่ง สักเรื่องหนึ่งก็ยังดีนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ